สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางเลขดับกันครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเก้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 8 ทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ดับ 0 ผ่านนะครับ หวยออก 37 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับบน ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 ทุกท่าน ได้เลข 4 งวดที่ผ่านมาให้ดับ 5 นะครับ คำนวณได้ดับ 5 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 662 ต่อมาครับ แนวทางของแอดหลวงปู่ชัย ไม่น่ามา 10 บน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 6 ทุกท่าน ได้เลข 6 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/10/67 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางไม่น่ามาล่าง แอดดังเม็ดทรายนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 ทุกท่าน ได้เลข 4 วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 1/10/67 แนวทางงวดก่อนของอาจารย์ได้เลข 8 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 37 ต่อมาครับ ดับหลัก 10 บนของแอดจิรนันท์ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้เลข 8 นะครับ งวดใหม่ งวดที่ผ่านมาได้เลข 2 ก็ผ่านนะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 6 ถัดมาจะเป็นแนวทางดับล่างรักกันนะครับ ปี 2567 สูตรคำนวณงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้เลข 4 นะครับ ได้เลข 4 งวดที่ผ่านมาได้เลข 4 นะครับ หวยออก 37 ก็ผ่าน แนวทางดับล่างรักกัน มาต่อกันที่แนวทางของแอดดาวนะครับ หลักร้อยไม่มี ตัวแรกของอาจารย์คำนวณได้ 6 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ได้ 4 สูตรเดิมได้ 0 ทุกท่าน ตามนี้ครับ ตัวแรกได้ 6 ตัว 2 ได้ 4 สูตรเดิมได้ 0 สูตรคำนวณหลักร้อยไม่มีของแอดดาว ต่อมาจะเป็นแนวทางดับล่างของ Apple สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 8 นะครับ ส่วนแนวทางดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน แนวทางของ Apple นะครับ ดับบนแล้วก็ดับล่าง มาต่อกันที่แนวทางดับบนสูตรนี้แอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 2 นะครับคำนวณได้เลข 2 ก็หลุดไป หวยออก 662 งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลข 8 นะครับ แนวทางดับบน ต่อมาก็แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ ไม่น่ามาล่างสูตรนี้ อาจารย์คำนวณได้เลข 8 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1 ตุลา 67 ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนาคิโนใบนี้หลับสนิทดับล่างนะครับ คำนวณได้เลข 2 ทุกท่านสูตรนี้ ตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นทุกท่าน ต่อมาก็ดับสนบนนะครับดับ 10 หน่วยบนแอดนาคิโนคำนวณได้เลข 8 นะครับ 1 ตุลา 67 ต่อมาก็ดับบนสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 นะครับได้เลข 4 ดับบน 110 หน่วยวันที่อยู่ด้านบนสุด ต่อมาก็ดับหลักร้อยของมะแมราศีกัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 4 นะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 5 ทุกท่านก็ผ่านนะครับหวยออก 662ต่อมาก็ดับ 10 รักแรกพบของป้าแมว สูตรคำนวณงวดใหม่ได้เลข 3 งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 3 ก็ผ่านนะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 6 ต่อมาก็ดับ 10 ดอกแก้ว ดับ 10 ดอกแก้วงวดใหม่คำนวณได้เลข 5 งวดที่ผ่านมาได้เลข 5 ก็ผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางดับหน่วยบนดอกชบา งวดใหม่คำนวณได้เลข 9 นะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 0 ก็ผ่าน หลักหน่วยบนก็คือเลข 2 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเป็นต้น อาจารย์คำนวณได้เลข0ทุกท่าน ได้เลข0นะครับ ส่วนแนวทางดับบนของอาจารย์ได้เลข8นะครับ ดับบนหลอดสี ได้เลข8วันที่ก็อยู่ด้านล่าง ต่อมาครับ ดับขาดล่างของอาจารย์ยาทิพย์ VIP คำนวณได้เลข9ทุกท่าน ดับขาดล่างได้เลข9งวดที่ผ่านมาได้เลข0ก็ผ่านนะครับหวยออก37มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบนทุกหลัก อาจารย์คำนวณได้เลข3นะครับ ได้เลข3งวดที่ผ่านมาได้เลข3ก็ผ่านนะครับหวยออก662ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของอาจารย์อินทร์เทวนคร อาจารย์คำนวณได้เลข9นะครับ ดับล่างได้เลข9 1 ตุลาคม 2567 งวดที่ผ่านมาได้เลข8ก็ผ่านนะครับหวยออก37ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางดับหลักร้อย อาจารย์คำนวณได้6กับ7นะครับ งวดใหม่ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้0กับ3ก็ผ่านนะครับ หลักร้อยก็คือเลข6งวดใหม่ได้6กับ7นะครับ 1 ตุลาคม ต่อมาก็สั่งดับบนนะครับ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้เลข0นะครับ งวดใหม่ งวดวันที่1 ตุลาคม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข5นะครับ ได้เลข5ส่วนใบนี้ดับ10บน คำนวณได้เลข1นะครับ ได้เลข1อีกหนึ่งใบของแอดพิมมี่ก็จะเป็นดับบนทุกหลักคำนวณได้เลข5นะครับ ได้เลข5ถัดมาก็ ดับบนของแอดนานะครับคำนวณได้0กับ9นะครับ0กับ9วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 1/10/67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพล คำนวณได้เลข7นะครับ1 ตุลาคม ต่อมาก็ไม่น่าวางหลักร้อยบนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 กับ 0 ทุกท่าน 6 กับ 0 ใบนี้ไม่น่าวางหลัก 10 บน คำนวณได้ 6 กับ 4 นะครับ 6 กับ 4 ใบนี้ไม่น่ามาหลักหน่วยบนนะครับ คำนวณได้ 8 กับ 1 ทุกท่าน 8 กับ 1 ต่อมาก็เลขไม่น่ามาบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 1 นะครับ แนวทางของแอดชนะพลทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางดับล่างของแอดนันนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้เลข 6 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 37 งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดทุกท่านได้เลข 4 นะครับ ได้เลข 4 แนวทางดับล่างแอดนัน ต่อมาก็แนวทางของอาจารย์ธนากรนะครับ ดับล่าง 32 ชุดทุกท่าน วันที่ก็ด้านบนเลย 1 ตุลา 67 มาต่อกันที่แนวทางรับประทานล่างของแอดโซยุ 20 รูดไปจนถึง 29 นะครับ ส่วนรับประทานบนของอาจารย์ 60 รูดไปจนถึง 69 ทุกท่าน ใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดก่อนนะครับ งวดเก่า ต่อมาก็ดับล่างของอาจารย์ฉลง JK คำนวณได้เลข 1 นะครับ ได้เลข 1 ส่วนแนวทางดับบนรอนอของอาจารย์คำนวณได้เลข 2 1 ตุลาคม 2024 มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกสัมพีครับ ใบนี้ดับสนสูตร 4 งวดใหม่คำนวณได้เลข 7 นะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 7 ก็ผ่านนะครับ สนก็คือ 6 กับ 2 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่าง ดับล่างงวดใหม่คำนวณได้เลข 1 งวดที่ผ่านมาได้เลข 9 นะครับ แนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ